มิตรภาพดีๆเต้ยลงภาพกับแฟนเก่าหลังจบปริญญาโทใบที่สอง ถือเป็นอีกหนึ่งภาพที่ได้รับเสียงชื่นชมหนักมากสำหรับมิตรภาพอดีตคนเคยรักที่กลายมาเป็นเพื่อนสนิท สำหรับเต้ยจรินพรและอเล็กซ์เรนเดล ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวเต้ยมีการโพสต์ภาพใบปริญญาท่ามกลางแฟนๆที่มาร่วมแสดงความยินดี โดยใน IG โทอีจริปรระบุว่า Finally we are graduated ได้ปริญญาใบที่สองป.โท กันทั้งคู่แล้วนะสาขาสังคมศาสตร์สิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยมหิดล ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมกับ thesis ของเต้ยมากๆจริงๆนะคะอาจารย์ทุกท่านอาจารย์คนาง เพื่อนๆและพี่ๆทุกคนครูเกตที่หญิงพี่ๆที่ไปลงพื้นที่ กว่าจะทำ thesis จบมาได้ไม่ได้ง่ายๆเลยจริงๆเต้ยทำเรื่องเต่ามะเฟือง ตอนนี้มีเรื่องน่ายินดีมากๆเกี่ยวกับเต่ามะเฟืองระดับประเทศของเราด้วย เดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังอีกทีนะ